Yamaha XMAX สามร้อย ครับ หลังจากใช้ฟรีมาสิบกว่าวัน สิบห้าวัน แล้วก็ มีประสบการณ์ตรงกับการเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถยนต์ แต่มันไม่ใช่ขึ้นกระบะนะครับ เป็นรถตู้ ตู้ทึบ สี่ล้อใหญ่ ถือว่ามาทำเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับว่า ใครที่ไม่เคยทำเองเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีรถ รถร้าน ที่เขามีอุปกรณ์มีความชำนาญเขาก็จะ ไม่มีปัญหาในการเคลื่อนย้าย แต่เวลาเราจำเป็นที่เราจะต้องทำกับรถเราเองหรือรถ คนรู้จักหรือรถใครก็ตามนะเอาขึ้น นี่ครับก็จะมีบาดแผล ก็แทบไม่เห็นเลยนะครับนี่ ถ้าฉายไฟก็จะเห็นนี่เห็นตรงนี้ นี่ขอบเหลี่ยมนะจะอยู่ตรงนี้ก็คือ ก็คือเป็นชุดสี สีดำเงา เนาะ อยู่ตรงสีดำเงาที่อยู่ตรงเนี่ยตรงที่พักเท้าเนี่ย แค่ตรงนี้นะครับ นี่ จะเห็นชัดไหม ก็จะเห็นแล้วเนี่ยเห็นรอยที่มัน ด้านๆอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ถ้าปิดแฟลชปิดไฟ หรือดูกลางวันถ้าไม่ได้มาจ้องหรือไม่ได้มาลูบดูก็จะไม่เห็นนะเพราะว่า ความเงาเนาะความเงาของตรงนี้มันจะ มันจะกลืนไป อืม แต่ตรงอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีอันนึงคือชิวมันยาวนี่ ชิวมันยาวมันก็จะไปจิ้มที่ ที่ผนัง ผนังของตู้รถ นี่ก็จะ รอยอันนี้คือเข้าเนื้อเลยก็คือเช็ดไม่ออกละ แต่ว่าก็ไม่ได้หักหรือแตกก็ถือว่ามีความ เหนียวยืดหยุ่นอยู่เหมือนกัน นะครับส่วนตรงอื่นไม่มีบาดแผลอะไรนะครับมีแค่นี้ก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์ไปแล้วก็ที่จะบอกคือถ้ามันจำเป็นต้องเอาขึ้นนะครับ อันนี้เราก็คือท่านี้อยู่แล้วเนาะเอาขึ้นรถยนต์ก็คือท่าเอียง ขาข้างขาตั้งข้างนะครับอันนี้ถ้า ผมจะไปใส่ตีนเป็ดอยู่เออถ้ามีตีนเป็ดด้วยมันก็จะรับน้ำหนักได้ดีในการ บางทีแฟนขึ้นน้ำหนักเยอะหรือว่าดันตัวผิดจังหวะขานี่มันจะพับเอง ถ้าเราไม่ได้ประคองรถอาจจะล้มได้นะครับอันนี้คือ คือ เอ่อเป็นข้อที่จะต้องแนะนำแล้วกันเนาะไม่เรียกไม่ไม่อยากเรียกว่าเป็นข้อเป็นจุดอ่อนของ XMAX แล้วกัน มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังแล้วก็เรียนรู้ เนี่ยใส่ตีนเป็ดได้ก็ใส่นะตรงนี้ควรจะใส่ส่วนในขาคู่กลางจะใส่ไม่ใส่แล้วแต่ความชอบ นะถ้าใส่ได้เวลาเอาขึ้นก็จะง่ายหน่อยนะขาคู่กลาง อ่าทีนี้เวลาเราเอาขึ้นรถยนต์นะไม่ว่าจะขึ้นกระบะขึ้นอะไรก็ตามละขึ้นตู้ทึบ อันดับแรกเลยก็คือเนาะเราก็ ขาตั้งข้างเอาลงทรงนี้นะทรงนี้นะ อันนี้ผมขออภัยนะมารีวิวในบ้านนะเพราะมันมืดแล้ว ก็มาในนี้เสร็จก็ อยู่ในท่าที่เราจะล็อกคอนะครับแล้วก็ล็อกคอ XMAX เนี่ยเวลาจะล็อกคอเนี่ย เราหักหักคอมาทางซ้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับเราต้องขยับนิดนึงนะ ขยับนิดนึงแล้วบิดกุญแจล็อกมันถึงจะล็อก นะครับถ้าถ้าแบบซ้ายสุดเลยหักซ้ายสุดเลยเนี่ยมันจะไม่ล็อกต้องขยับนิดนึงแบบนี้เอออันนี้ผมก็ดูรีวิวจากคนอื่นเขา เสร็จแล้วสิ่งที่จะต้องทำเลยการเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถยนต์ คือมัดแฮนด์เนี่ยยึดแฮนด์นะแฮนด์ซ้ายแฮนด์ขวา ยึดให้แม่นให้แน่นเลยครับแล้วก็อุปกรณ์นี่คือต้องเชือกเหนียวเลยห้ามขาด นะห้ามขาดเด็ดขาดนะ เดินทางได้หลายร้อยกิโลเมตรก็ ไม่ล้ม อ่าถ้าเชือกคุณดีนะครับอ่าถ้าเชือกคุณดีเชือกไม่ขาดตะขอไม่หลุดอ่าแต่ของผมเนี่ยที่มันเป็นรอยเพราะว่าหนึ่งรอบแรกเนี่ยตะขอมันหลุด ตะขอมันเป็นเหล็กที่มันไม่แข็งแรงอ่ะพอน้ำหนักรถมันเยอะใช่ไหม มันก็จะง้างออกง้างออกมันก็หลุดทำให้ ไอ้ขาตั้งเนี่ยที่มันอยู่กับพื้นตู้ทึบลื่นๆมันก็พับ ล้มได้แต่รอบแรกเนี่ย รอบแรกตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามีกระเป๋าเป้ผมรองอยู่ อ่าก็จะมีรอยตรงชิวตรงนี้นิดเดียว แต่รอบสองที่ขับจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ย <laughs> ระยะทางใกล้กว่ากันเยอะนะครับแค่สิบโล บังเอิญว่าเชือกที่ผมรั้งที่ผมมัดแฮนด์ขวาเนี่ยมันขาด ขาด พอขาดปุ๊บทีนี้ก็ขานี่ก็พับอย่างง่ายดายครับเพราะน้ำหนักรถมันเยอะเข้าโค้งต่อให้เข้าแบบ เบาที่สุดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่เออนั่นแหละสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ล้มได้นะนี่ก็ถือว่า เอามารีวิวเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเผื่อมีความจำเป็นนะครับ ส่วนครั้งนี้ผมก็ครั้งแรก ที่รถเอ็นล้มก็ใจใจตกนิดนึงแต่พอเรามานั่งนึกบวกลบคูณหารแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายกับอุปกรณ์ที่เรามีเนาะเชือกที่เรามีก็ตามมีตามเกิดแต่เราแค่ เอ่อไม่ได้เรียกประมาทหรอกเราเรียกว่าเรามีความรู้ไม่มากพอในการยึดรถ นะเราคิดว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มันมั่นคงแต่มันกลับไม่มั่นคงแค่นั้นเองเนาะไอ้ตะขอแรก ไอ้เชือกที่สายรัดมอเตอร์ไซค์ที่ใช้กันอ่ะเราก็คิดว่ามันมั่นคงแต่มันก็ดันง้างรอบแรกก็เอ็นล้มมา ติดเป้กระเป๋าผ้าผมก็เลยไม่เป็นไร รอบสอง ไอ้เชือกอ่ะมันเส้นเล็กเชือกที่มันขาดมันเส้นเล็กมันลังมาตั้งแต่ ลาดหลุมแก้ว นะผมมัดใหม่ที่ผมมัดใหม่ที่ลาดหลุมแก้ว มาถึงนี่ก็ประมาณหกสิบโล มาถึงบ้านมันไม่เป็นไรมันจอดอยู่ทั้งคืนแต่ผมจะขับไปบริษัทเนี่ยสิบกิโลเนี่ย มันเหมือนเชือกมันก็คงบิ่นแล้วผมก็ไม่ได้เช็คไงเออผมก็ไม่ได้เช็คว่าเชือกมันกิ่วหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตรงที่ผมมัดเชือกอ่ะ อ่าที่มันลังแฮนด์นี้กับด้านข้างของตู้ทึบอ่ะ ไอ้ตู้ทึบตรงที่มันมีรูอ่ะมันมีความคมอ่ะเออมันก็เลย พอมันเกิดแรงสะเทือนมันก็ทำให้เชือกขาดได้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับอุทาหรณ์ ถ้ามันจำเป็นที่ต้องเอารถขึ้นมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ขึ้นรถยนต์มันก็ทำได้แค่เรายึดแฮนด์สองข้างนี้ให้ให้มั่นคงแล้วกันหาเชือกหาอะไรที่มัน เอ่อแข็งแรงยืดหยุ่นได้ดีไม่ขาดง่ายเนาะก็ทำให้รถเราปลอดภัยได้ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ